ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะคะ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนในการลงทุนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Opal Channel นะคะ วันนี้จะพามารีวิวในส่วนของ Mining Cloud กันนะคะ ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักในส่วนของบริษัท TRXETH ดอท คอม กันก่อนนะคะสำหรับบริษัท TRXETH ดอท คอม จดทะเบียนในนิวซีแลนด์ปี สองพันสิบแปด ได้รับอนุญาตในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ซึ่งเว็บไซต์ TRXETH ดอท คอม เป็นเว็บไซต์ที่ให้นักลงทุนนำเงินมาฝากหรือ staking เหมือนเรา staking เหรียญในเกม หรือตามที่ต่างๆนะคะ และสร้างรายได้ในรูปแบบของดอกเบี้ยหรือเงินปันผลนั่นเองค่ะ ซึ่งเว็บไซต์ TRXETH ดอท คอม จะนำเงินที่เราลงทุนไปต่อยอดเกี่ยวกับเหมืองขุด แล้วก็ DeFi นะคะ ทางบริษัทจะทำงานเหมือนกับกองทุนนั่นเองค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมดูในส่วนของวิดีโอกันเลยดีกว่านะคะ เมื่อเราเข้ามาหน้าลงทะเบียนแล้วให้เรากรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ ช่องแรกก็คือเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ช่องที่สองนะคะก็จะเป็นรหัสผ่านนะคะ แล้วก็ช่องที่สามก็คือรหัสในการกดถอนของเรานะคะ ช่องที่สี่ก็คือเป็นรหัสของผู้แนะนำนะคะก็คือเพื่อนๆสามารถกรอกรหัสนี้ได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆสามารถกดลิงก์ลงทะเบียนด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นรหัสนี้เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นให้เรากดคำว่า Sign up นะคะ เมื่อเรากดเรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่หน้าล็อกอินนะคะ ให้เราใส่เบอร์โทรนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน จากนั้นกด Sign in นะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์หลักของเว็บ TRXETH ดอท คอม นะคะ เมื่อเราเข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะคะ ก็จะเห็นจำนวนเงินทั้งหมดของเหรียญที่เรามีอยู่นะคะ ในหน้าแรกนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยปุ่ม Deposit นะคะ ปุ่มฝากนะคะ แล้วก็ปุ่มถอนนะคะ Withdraw นะคะ แล้วก็ปุ่มแชร์ให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ แล้วก็แล้วก็ ทีมนะคะแอปพลิเคชัน แล้วก็ปุ่ม Log out นะคะ ข้างล่างนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของออยอดเงินทั้งหมดที่เรามีอยู่ในเว็บไซต์นะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น โปรโมชั่น Account ก็คือเป็นในส่วนของค่าแนะนำนะคะ เมื่อเราแนะนำเพื่อนๆของเราเข้ามา เราก็จะได้ค่าแนะนำตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเมนู Trading นะคะ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้รับต่อวันนะคะ ช่องนี้นะคะเราจะได้รับ สี่เปอร์เซ็นต์ต่อวันนะคะ อันนี้ก็คือทำการฝากเข้ามาเรียบร้อยละนะคะ เมื่อเราสมัครเข้ามาครั้งแรกเราจะได้รับ แปดร้อย เหรียญ TRX นะคะ ได้รับฟรีๆ แล้วก็สามารถที่จะ staking ให้กับเราได้เลยในทุกๆวัน แล้วเราก็สามารถถอนได้เลยนะคะ หรือว่าเราสามารถทำการฝากเพิ่มก็ได้เช่นกันนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็ได้ทำการฝากเพิ่มเข้ามา หนึ่งร้อย TRX นะคะ แล้วก็ในส่วนของแชร์นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ กดแชร์ กดคัดลอกลิงก์นี้ เพื่อที่จะทำการส่งไปให้กับเพื่อนๆสมัครก็ได้นะคะ เราสามารถได้ค่าแนะนำด้วยนะคะ ในส่วนของเออหน้านี้นะคะก็จะมีการฝากแล้วก็การถอนนะคะ เมื่อเพื่อนๆต้องการที่จะฝากเงินเข้ามานะคะ ก็ให้ทำการกดที่ปุ่ม deposit นะคะ แล้วก็ investment นะคะ กดปุ่มนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะขึ้น คิว อาร์ code แล้วก็ที่อยู่นะคะ หมายเลขนี่คือที่อยู่ของของเรานะคะ ก็ให้เราทำการคัดลอกนะคะ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ เว็บไซต์ Binance นะคะ แล้วก็ทำการโอนเงินนะคะ ถอนเงินเข้าไปนะคะ กดปุ่ม withdraw ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกเหรียญนะคะ เหรียญที่เราต้องการโอนเข้าไปนะคะ TRX นะคะ ก็เป็นเหรียญนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราใส่ที่อยู่เมื่อกี้ที่เราคัดลอกเข้ามานะคะ แล้วก็อันนี้ก็ให้เลือกเป็นตัวแรกนะคะ TRC ยี่สิบ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ระบบก็จะให้เรานะคะใส่จำนวนเงินที่เราต้องการที่จะโอนไปนะคะ ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีเหรียญนะคะ ก็จะสาธิตให้เพื่อนๆดูคร่าวๆว่าวิธีการโอนเหรียญไปก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถใส่จำนวนเหรียญที่เราต้องการโอนไปได้เลยนะคะ สมมุติว่าโอนไป หนึ่งร้อย เหรียญใช่ไหมคะ ก็กด withdraw นะคะ เมื่อเรากด withdraw แล้วนะคะประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะคะ เหรียญก็จะถูกโอนเข้ามา ในหน้านี้นะคะในในส่วนของระบบนะคะ แล้วให้เพื่อนๆกดปุ่มนี้นะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นในส่วนของการฝากเงินเข้ามานะคะ ในส่วนของการถอนเงินก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้เรากดเข้ามาที่หน้านี้นะคะ แล้วก็ให้เรากดปุ่ม withdraw นะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆทำการใส่จำนวนเหรียญที่เราต้องการถอนนะคะ สมมุติว่าตอนนี้นะคะมีอยู่สองเหรียญให้เราถอนกดถอนทั้งหมดก็ให้ใส่จำนวนเหรียญที่เราต้องการถอนหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราใส่รหัสถอนนะคะที่เพื่อนๆได้ทำการตั้งค่าตั้งแต่ตอนที่ลงทะเบียนนะคะ เมื่อเราใส่รหัสอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากดคำว่า confirm นะคะ หลังจากที่เรากด confirm แล้ว เหรียญของเราก็จะถูกส่งไปที่ในส่วนของเว็บไซต์ที่เราต้องการที่จะถอนไปนะคะ ของที่นี่ก็คือเป็นเว็บไซต์ Binance นะคะ แล้วก็ให้เรากดคำว่า deposit นะคะ เลือกเหรียญที่เราต้องการที่จะถอนเข้ามานะคะ หลังจากนั้นให้เราใส่เหรียญที่เราต้องการที่จะถอนเข้ามานั่นเองนะคะ ก็เป็นเหรียญ TRX นะคะ ให้เราเลือกคำว่า TRX นะคะ ก็เป็น ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะคะ หลังจากนั้นก็เราก็ได้เลขกระเป๋านะคะ ให้เรากดคัดลอกนะคะ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะคะ อ่า ทีนี้ก็ให้กดให้ใส่ให้คัดลอกใส่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นใส่เลขที่ที่เราตั้งค่าตั้งแต่ตอนลงทะเบียนนะคะ เสร็จแล้วให้กด confirm นะคะ ก็จะทำการเมื่อเรากด confirm แล้วนะคะ เหรียญก็จะถูกส่งไปที่หน้านี้นะคะ ในส่วนของ Binance นะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที เหรียญก็จะทำการเข้าทันทีเลยนะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นของการถอนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำทีมนะคะ สร้างทีมได้นะคะ ในแต่ละเลเวลนะคะ ก็จะมีอยู่สามเลเวลนะคะ เพื่อนๆก็สามารถได้ค่าแนะนำด้วยนะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะแนะนำกี่คนก็ได้ไม่จำกัดเลยนะคะ ได้สามชั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของแนะนำก็คือให้เพื่อนๆไปที่เมนูแชร์นะคะ แล้วทำการคัดลอกลิงก์นี้เพื่อที่จะส่งลิงก์ไปให้กับเพื่อนๆทำการสมัครได้เลยนะคะ ก็เว็บไซต์นี้ก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่จ่ายเงินปันผลได้เยอะพอสมควรนะคะ สี่เปอร์เซ็นต์ต่อวันนะคะ เราก็สามารถที่จะทำกำไรได้กับเว็บไซต์ TRXETH ดอท คอม ได้เลยนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ แล้วก็สามารถจ่ายเงินปันผลให้กับเราในทุกๆวันนะคะ เป็นการฝากเงินนะคะ แล้วก็เป็นการ staking เหรียญ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราฝากเงินในธนาคารได้ดอกเบี้ยต่ำใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะนำเงินของเรามาฝากที่นี่เพื่อที่จะ staking หรือว่าทำการปันผลให้กับเรานะคะในแต่ละวันได้นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเราอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็สำหรับเว็บไซต์ T R X E T H dot com ก็เป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะที่ได้ทำการเช็คตรวจนะคะในเรื่องของเว็บไซต์ความชัดเจน ก็ถือว่าชัดเจนพอสมควรนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับการที่เรานั้นต้องการที่จะได้รับเงินปันผลนะคะ ถ้าใครที่สนใจในส่วนของเหรียญในส่วนของดอกเบี้ยหรือว่ากำไรเนาะก็ให้ทุกเพื่อนๆสามารถสมัครเข้ามาได้เลย หรือถ้าเกิดว่าใครสงสัยมีคำถามอะไรก็สามารถแชทเข้ามาถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์สมัครเข้า เดี๋ยวจะแปะลิงก์สมัครไว้ด้านล่างของคลิปนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถกดลิงก์สมัครเข้ามาได้เลย ส่วนใครที่มีคำถามก็สามารถทักเข้ามาถามได้เช่นกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ